โดนโดนฮัลโหล
ตัวอะไรวะ
ตรงไหนเอ่ยโดนยิงนั่นได้ยินเสียงอยู่วะ ไหนอยู่ไหนโบสถ์เหรอ
หน้าผม ตรงไหนวะ
เตยเตยเตยมาเตย
อ๋อเห็นแล้ว
โบสถ์โบสถ์
ยูทูบเด้ง นาทิชา
อ๋อ
หน้าผมเนี่ยหน้าผมหน้าผม
มันดิชาสุดสุดจิยดานะ ทีนี้ รูปตั้งให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งไปฟิว
ใจเย็นอ้าวดาวแล้ว
ไอสัตว์วี เอส เอส อ่าหลังหินตรงผมจากผมตรงสองร้อยสิบ มีอ้อมมาหาผมแล้ว เฮ้ยมันมันชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
โอเคโอเค สองร้อยสี่สิบนะ
สามคนโอ้โหแม่งสี่คนเลยไอ้ชิบหาย
ผ่านโอเค ไอเตยไปวิ่งฝั่งน้ำฝั่ง มันต้องมารุดของใช่ไหม
ใช่มันรุดอยู่มันรุดอยู่ มี เอ็ม สี่ มี เอส เค เอส ยิงไปเลยกาดเข้าไปเลยนั่นน่ะสาดเข้าไปสาดเข้าไป ยิงเอาอีกหลังหินหลังหินเอ่อ
ดาวคนหนึ่งดาวคนหนึ่ง ดาวคนหนึ่ง
ตายตายหมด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 
โอเคตายหมด
ไงไงช้าไงช้าไง
เนี่ยไม่ใช่ก็บอกแล้วเห็นไหมมันไม่สำคัญเลยคนคนนั้นอะ
ดูในบ้านด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวิ่งมันผ่านไป
ไม่มีไม่มีไม่มี
จริง
ล่ะ แน่ใจ โอ้โหเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้ first aid อันแรก บอกตรงหมวกไว้สองคนแรก
หกเวลสองครับกล่องนี้หมวกเวล โอ้โหเก็บเสียงเต็มเลย
เออได้ magazine ละ
ขอเวลสองด้วยครับ
นี่นี่มั้งไหม
หกตะขบคูณสี่
มันตายยกทีมไปหรอ
เอ่อ
ไม่มีแล้วไม่เห็นมี magazine เลยอะ
เอ่อผมมีอยู่นะไอเคนใช่ปะ
เออ
ห้ามจริงฮะ
เอาเจอแล้วเจอเจอแล้วไม่ต้องไม่ต้อง
เอ่อมีมีของมีของ ยู เอ็ม พี ไหมครับแมกกาซีนสี่สิบอะ
ไม่มีครับ ใครเอาตะขบคูณแปดไหม
เอามาให้ผมก็ได้คุณ
เดี๋ยวผม drop ตรงนี้ให้
เลย
drop แล้ว drop แล้ว อยาก อยากใช้อะใช้แล้วเล็งไม่ถูก ไปแกเราไปแล้ว ไหน อุ้ยเราต้องข้ามไปไกลเลยเนี่ย
เนี่ย เฮ้ยเราเราทิ้งให้มานี่คุณ สี่ เอาอะไรคูณสองได้ไหมเอาคูณสองได้ไหม เอาคูณสองนี่ไงทนทิ้งไปแล้วเอา ไม่เอาเราไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้เอาไปเลย
ได้คนแปดแล้ววะ วิ่งหาอยู่
เทของเต็มเลยอ่ะ
กันเลยของฟูเลย
ของเต็มเลยอ่ะ
ของไปแจกใช่ไหม
ตรงสะพานน่าจะมีเรือนะเรือเรือถึงอยู่นะ
พาวิ่งไปดูหน่อยอะไรผมวิ่งไปดูบนรถข้างบนรถ
feel feel อารมณ์แบบพี่เลยเมื่อกี้ตาแรก
มีรถเอ้ยมีเรือมีเรือที่ผมมีเรือที่ผมมีเรือ
ไม่ผมเห็นไงคือจะวิ่งหนีแต่แม่งสี่ตัววิ่งไม่ทัน
อ๋อขับมาเลยครับขับมาเลย
เอาเมื่อกี้สี่สี่เหรอ
สี่สี่
ดาวไปสองคน ลังขับไปรอแป๊บนึง มาแล้ววงมาแล้ว แม้วิญญาณเลยนะ เพื่อสุขภาพและร่างกายจะแข็งแรงเดี๋ยวเราขับเอง เออไม่ต้องขับเธอ มาพักนะมาพัก คนดักอยู่แล้วเชื่อดิ
เจ็บอยู่อะ
เอ๊ะขึ้นยังขึ้นยัง
ไปเลยไปเลย
ทางไป
เมื่อกี้แม่งซัดซัดสองผมแตกเลยเนี่ยสองสามอะ
เรากำลังขับอยู่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เก้าสิบละ ได้แค่นี้ละเรือ เตรียมกินยาได้เลยครับ โหขับอ้อมมานี่
เคทันไหมเนี่ย first aid ก่อนไหม
เอาไหมอะทันไหม จบแล้วเดี๋ยวจบขึ้นเคยแล้ว ใจเย็นใจเย็น ที่กินน้ำมาอย่างอ่ะ โห airdrop ไอ้นี่ red zone ท่านไง
เฮ้ยมึงอย่ายิงดิเฮ้ย
เลือดน้อยๆอยู่นะ
มึงอย่ายิง
ถึงแล้วเพื่อนถึงแล้วใจเย็น สร้างเลยนะ สร้างเลยนะอาทิตย์ ทางไหนก็ได้เถอะ
โทษโทษ
เราแค่ต้องพยาบาลก่อน
first aid มีอันเดียวเอง
ใช้เป็นเน็ตไปก่อนแล้วกันเพราะยังไม่ถึงสถานการณ์คับขันเท่าไหร่
ใช่ใช่
เราต้องดักมันดักบนบ้านปะล่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนบ้านนะ วิ่งวิ่ง ไปไหม บนเขาน่าจะมีคนนะมองดู
ฮะ ไม่ได้ดู ไม่ต้องดูเจ๊มันแหลกมากๆผมเนี่ยแหลก ดูกันทำไมมันแหลก ดูไม่ได้ออฟไลน์ ยูทูบเหรอ ไม่มีช่อง
พีแซด ช่องเจ็ดช่องเจ็ด
มันขึ้นเป็นนาติชาปิยดา
อ๋อกลายเป็นชื่อคนที่ Facebook ตั้งชื่อให้นะ
ชื่อ stream ชื่อคน stream เออตรงนี้มีรถนะ น่าจะมีคนเปล่าบ้านหลังแถวเนี้ย
ไปเลยละเฮ้ยโอ้ยเราขับเองเนี่ยแกเลยไปไปนั่งเลย ไปไปไป โอ้ไม่ไว้ใจก็กูขับรถ ไม่มีสโคปคน
ไปไป ไปแถวหาดไปก็ได้กันข้างหลัง
มีสโคปคนแปดอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ พอได้เดินเนี่ยได้เดิน เอ้าใครล่ะแล้วใครขับรถอ่ะ แล้วใครขับรถอ่ะเออเนี่ยเห็นไหม เอาแล้วเองออกวงมาทำไมนะ
ขึ้นไหวเหรอแก
ไหวไหวกดกดชิปอะไหวอยู่
หน้าข้างหน้าข้างหน้ามีมีเสียง
เอาเราอยู่เลสโซนเลยใช่ไหม อยู่แบบมุมเลยนะ ไม่จอดด้วยอ่ะไปไหนอะ อ๋อเร็วนู่นละเฮ้ยยังเหลือเหลือเยอะเหลือเหลือเหลืออยู่สิบปีเนี่ย รอกินยาก่อนไหม
เที่ยววง ไปไปหาดเลยกันไปหาดเลย
เราดักบนเราดักชายหาดก็ได้มั้ง ใจเย็น ใช่เหรอปุ๊บ บ้านนั้นมีคนไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเติมเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อน
เอออะไรไม่รู้แหละเลี้ยวดิเตยเลี้ยวดิ เลี้ยวได้ เอ๊ะ เราขอกินยาชูกำลังกัน
อ่า มาเติมแล้วเติมแล้ว
S S S E ล่ะ เออเห็นแล้ว บ้านนี้น่าจะมีนะ น่าจะมีฝังไว้ละ เราจะเข้าไปเคลียร์ไหมล่ะ
เอาแล้วแกวิ่งเข้าไปถามมัน
เออ เออยังไงเนี่ย
เพื่อ
เนี่ย
ดีนะนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
เข้าบ้านก่อนแล้วกันเข้าบ้านก่อนแล้วกันเข้าบ้านก่อนแล้วกัน ไหนกันอยู่ไหนกัน ใครยิงกันใครยิงกัน
อยู่อยู่อยู่ เอ่อวิ่งมาบ้าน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 ใหญ่ละบ้านสูง
บ้านสูงสีฟ้า
ใช่ใช่
เห็นละ บ้านบ้านสูงสีฟ้า อุ้ยเกือบโดน โดนไปสามนัด ดูบ้านฟ้าบ้านฟ้า มันมันกำลังขึ้นไปเมื่อกี้
เอ่อบ้านฟ้าคนหนึ่งแล้วข้างๆบ้านฟ้าคนหนึ่ง
น่าจะอยู่ชั้นบนวะขึ้นไปชั้นบนกันวะ ขึ้นเว้ย ซ้ายก็ยิงกันอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชาร์จไหม
ลวงไอ้เหี้ย สองคนเฮ้ยมันล้มไปมันล้มไปคนหนึ่งล้มไปคนหนึ่ง
ไหน โอ๊ยดาว
เหลือเหลือคนหนึ่งแกเหลือคนหนึ่ง ช่วยเพื่อนอยู่แกมันช่วยเพื่อนอยู่มันช่วยเพื่อนอยู่วิ่งมาเลยวิ่งอ้อมมาเลยวิ่งอ้อมมาเลย
เพื่อนอยู่ข้างใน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  อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เออ
เออช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยก่อนมาช่วยก่อน
มีรถมา จอดเมื่อกี้ใกล้ๆ นี่คนมาไม่ใช่
เขาเองเขาเอง เออเดี๋ยวเติมไม่ใช่หรอ
อยู่แล้วว่าแก
มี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  first aid อยู่
เดี๋ยวเอาเอากับพวกมันเนี่ย painkiller มีน้ำ
ปั๊มให้เต็มเลย
เออมาเอาที่เราครับไอ้กล่องมีปะกล่องมีสองคนมีปะ มานี่มานี่มาหาเรา
เดี๋ยววิ่งไปมัน
อ่ะทิ้งมาให้สามขวดอ่ะแบ่งกัน ใช่มีสามขวด
กดให้เต็มกดให้เต็ม
ไหนเอ่ย อ๋อ เห็นละเห็นละที นอนกินกันเลยนะแหม
ใช่ใช่มีสามคนนะ ลงไปสามคนแล้วนี่เอ้ยสองคนหรือสามคน
เอ้ยมันขึ้นมันขึ้นตายแล้วไม่ใช่เหรอ น่าจะทับดูหลังให้ดูดูหลังตรงไอ้เนี่ย ใครยิงวะ เฮ้ยยิงมาจากไหนวะ โดนดิ
อยู่อยู่นู่นเลย
หลัง
เอ่อเอ็นอี
อยู่นู่นอะชายหาด
อ่ะ
ชายหาด เอ็น อี เอ็น อี กำลังวิ่งเข้ามา
ไม่งานริมหาด ยิงตัวซ้ายก่อน
ยิงตัวนอกวงอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นไม่ล้มอีกก่อนนะ
เฮ้ยไม่โดนเหรอวะล้มละล้มละดาวละ วิ่งมาสายแล้วนะวิ่งมาสายแล้วนะวิ่งเข้ามาในพังบ้านแล้วนะ ใครยิงเตยยิงอ่ะ ตรงไหนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจับช่วย มันอยู่ตรงไหนวะเตย airdrop ป่ะ airdrop ป่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วชุดชุดชุดลายพรางด้วย ต้นไม้แล้วนี่ ดาวไหมดาวไม่ใช่เหรอ
เสียงปืนซ้ายมือ ใช้คาคาเก้าแปดนะตัวนั้นอะ
เห็นมันเนินเหรอ
คาเก้าแปดเก็บเสียงซ้ายมืออีกหลัง ซ้ายพี่บอมน่าจะมี
เฮ้ยกำลังวิ่งลงมากำลังวิ่งมา
คาเก้าแปด เก็บเสียง
เอ่อสองร้อยยี่สิบ ใช่บนเนินบนเนินเห็นบนเนินปะ
โอเคดักอยู่ดักอยู่
เห็นเห็นเห็นสโมกปะนั่นแหละ
สองคนเลยสองคนเลยสองคนเลย
เออ
ต้นไม้เตยต้นไม้ต้นไม้สองร้อยยี่ ให้มันมันอยู่ตรงสโมก มาบ้านช็อปไหมล่ะ
สองบ้านตรงที่เรายิงตายใช่ปะ
ปล่อยมันปล่อยมันไปอยู่ในวงไปอยู่ในวง
บ้านท็อปยังอยู่ในวง
อยู่ในวงไว้อะบ้านจะเลือกบ้านใหญ่หรือบ้านเล็กก็ได้
มาละ
ยิงตัวหลังยิงตัวหลัง ต้นไม้เดียวลงสองคนไม่ได้
โอเคโอเคต้นไม้ร้อยหกห้าต้นไม้ร้อยหกห้า
เจ้ต้นไม้ข้างหน้าเจ้ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้สองร้อยต้นไม้สองร้อยสิบ
ต้นไม้เนี่ย ใช่สองคนสองคน
ต้นไม้เอสต้นไม้เอสต้นไม้เอส
เจ้เล็งไว้เขาปาระเบิดไว้
นั่นแหละตรงท็อปที่ปลา
ตรงนั้นอะ
เห็นแล้ว
แชมป์
เจ้มันออกมาแล้วเมื่อกี้
หรือเปล่า ออกมาแล้วออกมาแล้ว
นั่นน่ะนั่นน่ะ
หินหินหิน
ยังไงมันก็ต้องพยายามวิ่งเข้าบ้านซ้ายมือมาให้ได้อะดักไว้ดักไว้
ไว้ ไปจะท็อปดูข้างหลังให้
ส้มสีส้มอ่ะ วงสุดท้ายอยู่กลางรอลงมาลงมาจากบ้านเลยก็ได้
วงจะบีบยัง เฮ้ยมัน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 โผล่หัวแล้วเลยมันโผล่หัว วิ่งไปแล้ววิ่งมาท้ายรถนี่ ใช่ไหม ไปเห็นแล้ว ออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
ให้มันยิงกันให้มันยิงกัน ยี่สิบวิออกจากบ้านเลยก็ได้
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วตกฟันนะตกฟันเดี๋ยวเผาฟัน ปาฟันไปแล้ว ต้องชาร์จเลยไหมหรือไงหยุด
อย่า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 
ดูหลังให้ก่อน
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไอ้ทิศ
ปล่อยมันเจ้ปล่อยมันลงมา สาม
ปั๊มยาแป๊บหนึ่งนะ วงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้วเข้าวงเข้าวง ก็ชนะ เฮ้ยเหี้ยเอ้ยที่หนึ่งได้ไงเนี่ย แชมป์ได้ไงเนี่ย
คิวศูนย์ก็ที่หนึ่งได้ว่ะ
ก็สาม
ข้ามตัว เกิดอีกเกิด
มันมันก็ไม่ยอมออกมาให้ให้ให้โดนยิงนะ
เออ
เออมันมันตายวง
คือแบบมันมันก็ยอมโดนให้วงบีบตายไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าเป็นผมผมจะโยนสโมแล้วเดินเดินออก ใช่
ใช่อยู่ที่บ้านตรงช็อปอยู่ตอนแรกอ่ะ นี่ช็อปอยู่ในบ้านเนี่ยปั๊มยามันเสร็จ
เอาอะ stream เราได้ที่หนึ่งว่ะเฮ้ย
ไม่ถ้าเป็นผมผมจะ
โพส Facebook ยังอ่ะแกไม่โพส Facebook อ่ะ เปิดดูแล้ว อ้าวทำไมมัน ก็ชัดนะแกชัดมากเลย เออชัดมากชัดมาก
เออเออยูทูบก็ได้
ทำไมอ่ะ อ๋อ